ยามนิทรา ยังงามเนาะ สวัสดีครับ <coughs> ไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ Hi 안녕하세요 โอ้เข้ามากันเยอะจัง เหงาไหม เฉยๆครับไม่เหงาไม่เหงาขนาดนั้น อุ๊ย โม สวัสดีครับ พี่แซมจะมาเกษตรแฟร์ไหมไม่รู้ฮะเดี๋ยวดูก่อน นี่ครับอากาศที่ เป็นไงบ้างอากาศที่นู่น อากาศที่นู่น ที่ไหนอโศกประเทศอโศกเหรอครับ คืออะไร อะไรติดหน้าเหรอคะ แว่น Yes แซมอ่านหลังจากรำวันที่30ขึ้นมารับบนเวทีเลยนะฮะ อาจารย์ขอบคุณครับ แซมอยู่ไหนคะอยู่ประเทศอโศกครับ ถึงไวมากถึงประมาณชั่วโมงแล้วพี่บาน แซม3 ขวบ แซม30ไม่ต้อง20 19ขอเพลงโปรดช่วงนี้หน่อยก็เพลงอะไรวะ ชื่อเพลงว่าอะไรนะ ยังงามนะพบเจอกับเธอบางคืนในฝันแอบวิ่งซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำแอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ อันนี้เพลงนี้ อะไรวะเพลง ชื่อสักจืดมั้งครับจำไม่ได้แหละ เราเจอพี่แซมแล้วเจอเหมือนไงเราเจอเหมือนไงครับ พี่แซมมสวถ้าไปมีอะไรดีแนะนำหน่อยครับ มีอะไรดีอ๋อทำเลดีละกัน ก็ของกินเยอะอะไรอย่างงี้ save ไลน์ด้วยครับ save ลงเครื่อง สลักจิตใช่สลักจิตสลักจิตเออสลักจิต ทิ้งปู กินอะไรยังน้องแซมยังครับอุ๊ยอีอาร์ต อายุเท่าไหร่อายุ19ครับ แฟนคอนมีโชว์พิเศษไหมนะมีโชว์อยู่แล้วครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าพิเศษได้หรือเปล่า อ๋อโดนพี่แซมตกจากเรียกไอ้ลงไหน เดี๋ยวดูซิมีใครเข้ามาบ้าง กูดูมันเนาะ เนี่ย เฮ้ย เค้ก เฮ้ยพี่เปเปอร์ พี่โบ อุ้ยเข้ามากันเต็มเลย หูทองคำเลย ประเทศอโศกเป็นไงบ้างประเทศเชียงใหม่มีฝนตกประเทศอโศกก็แทบจะมีฝนตกเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี พี่แซมน่ารักจังขอบคุณครับวันที่30เจอกันครับเจอกันครับผม เพลงงอนละ เพลงงอนงอนละ งอนงอน วันนี้เป็นไงบ้างก็โอเคครับก็ไปทำบุญ พูดได้ไหมนะ น้องแซมน่ารักมาก FC มา 5,000 ปีแล้วครับอ๋อ มึงอายุถึงขนาดนั้นเลยเหรออีอาร์ต อุ้ยเจแปน น้องเมยหนูเมย เข้ามาทำไมอ่านหนังสือสิ วัน Open House เจอพี่แซมด้วยพี่แซมหล่อมากๆขอบคุณนะครับฝนตกไหมไม่ พี่แซมอวยพรให้ติดมสใครที่อยากเข้ามสวนะครับขอให้ติดครับ ขอให้ติดในคณะที่อยากจะเรียน แต่อย่าท้อนะครับ ขอสองถ้อยหน่อยอยากได้ลูก มีโชว์แล้วมีแฟนหรือยังจีบต่อยังไม่มีแฟนครับ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรก็สลักจิตครับ เจอน้องแซมที่ได้งาน Octopop ฮะเจอผมด้วยเหรอ Octopop ผมไป โอ้ อ๋อที่ไปกับปิง พี่แซม Happy Birthday หน่อยนะ <laughs> ไม่ มีน่ารักขอบคุณครับ30มีเซอร์ไพรส์ครับ มีหรือเปล่านะ ไม่รู้ อุ๊ยพี่สีน้ำ ไว้จะหาโอกาสไปเจอนะลูกไว้เจอกันครับ คืนนี้อย่าลืมดูไอหลงไหนโอ้คืนนี้เหรอ จะบอกว่าคือไอหลงไหนอ่ะคือพอผมไป react ใช่ไหมแล้วผมดูตอนแรกไงไอตอนที่ react อ่ะก็ดูตอนแรกใช่ไหม แล้วก็แบบ คือด้วยความที่ว่าเห็นเพื่อนเล่นแล้วก็เห็น พี่ในค่ายที่แบบรู้จักกันมานานแบบก็ไม่นานขนาดนั้นแต่ก็นานพอสมควรอยู่ก็รู้จักกันมา แล้วแบบเห็นเขาเล่นด้วยกันแล้วคือมันแบบ มันไม่ได้อิ๋วแต่ว่ามันแบบ มันแบบ ลึกลักแบบไม่รู้อะพูดไม่ถูก แคปเลย ข้ามคนสุดท้ายไปแบบหน้าตาเฉย <laughs> น้องแซมลูก30ไม่ได้ไปหาสุดๆนะอ๋อไม่เป็นไรครับก็จริงๆเนี่ยมันถ้าจะไม่ผิดนะครับมันน่าจะมีไลฟ์ ให้ดูด้วยใช่ถ้าใครอยากดูก็ดูผ่านไลฟ์ได้นะครับ น้องแซมลูก30ไม่ได้อ๋อแซมมี่โยจุมชาชิเนะเดชาชิเนสมิดา อยากมีใครอยากให้ร้องเพลงอะไรไหมครับตอนนี้ มีอยู่เพลงเดียวในหัวคือสลักจิตเท่านั้น นอกจากไม่ตอบไม่อ่านด้วยโอ้ย <laughs> เต้นงอนละลง TikTok 20พร้อมโอน โอ้ยมันต้องมากกว่านั้นสิครับ ถ้ามันไม่มากกว่านั้นก็ ไม่เต้นหรอก19นี้ขอเป็น19นี้ขอเป็นแฟนได้ยังครับ19นี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่23แล้ว น่ารักจังขอบคุณครับน้องเขินมากไหมเขินมากครับเกี่ยวกับไอ้ลงไหนใช่ไหม มันแบบมันเขินด้วยแบบเนื่องจากบทแล้วก็แบบ เห็นเพื่อนตัวเองเล่นก็แบบมันจะมีความแบบ มึงเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ย น้องแซมทำ บาปพี่มากเพิ่งเห็นคืออะไรอะครับ เดี๋ยวเข้าไป ลองลงใจเหรอครับ ลงใจเริ่มไงนะ บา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  ยูโซคิวของครับลืมไปแล้ว <laughs> เรียกของพม่าพรุ่งนี้ได้มีซ้อมพวกสเตจไหมครับมีครับ ติดเพลงกินดอกไม้มากไม่รู้จักครับ ขอหวยหน่อย79ไม่รู้ขึ้นมันขึ้นมาในหัว 이야기 왜 이렇게 귀엽대 감사합니다 ช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรจิ้มแก้มหน่อยโอน100 <laughs> ไม่ตอบเลยนะเดี๋ยววันที่30จะไปน้องแซมเต้นเพลงไม่ตอบเลยนะติ๊กลง TikTok เดี๋ยววันที่30จะไปหาเอ้ยพี่จะไปแก้บนแต่ลงไปแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิด อุ๊ย พี่แฟรงค์ สวัสดีครับ พี่แซมมีหนังแนะนำบ้างไหมครับไม่มีครับอ๋อหนัง มีแต่ซีรีส์ครับช่วงนี้ ไม่ใช่ซีรีส์อะ ซีรีส์ ว่างก็เลยมาไลฟ์เฉยๆไม่มีอะไรหรอกครับ ดูสิ ไม่นาน่ายังอยู่ด้วยพี่เอิญก็อยู่ พี่มินก็อยู่พี่เจมส์ก็อยู่ หมดแหละ <laughs> อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ อ๋อแบบเต็มเพลงอะเหรอฮะ ไม่เอาขี้เกียจ <laughs> ความขี้เกียจมันเข้าครอบงำ แต่ถ้าเงินมาก็ได้อยู่นะครับเราเล่นเราเล่น ยิ้มที่ใจละลายเลย มามาคิดถึงมากเจอกันวันที่30ไงครับ เต้น Fireboy ลง TikTok เดี๋ยวพี่เต้นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ด้วย เอ้ย เลยเหรอครับ เดี๋ยวดูแล้วกัน มีสีเสื้อยังครับลูกยังเลยครับ ผมไม่รู้เลยว่า แบบจะเอาอะไรอะไรเงี้ย แต่ผมมาชอบสีเทาอยู่แล้ว แต่มันจะมืดมนไปหรือเปล่า แค่นั้น พรุ่งนี้ใครสอบก็ขอให้สอบได้นะครับ ที่อ่านมาก็ขอให้แบบตอบได้ทั้งหมดอะไรอย่างงี้ สอบ พูดถึงสอบ เออว่ะ เราก็มีสอบนี่หว่า แทมดู เวนเดย์ ฮะ เวนเดย์คืออะไร ตกหลุมรักซ้ำๆอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy ถูกไหมครับ เฮ้ยพี่เบลพี่ปุ้นสวัสดีครับ หนูจะสอบเข้าม.3แล้วค่ะอวยพรหน่อย <laughs> อุ้ยจีน่า 쌤이 YUIM에서 EP만 나와요? 많이 볼 수 있다면 좋겠어. 아, 다음 EP, I think. <clears throat> โต๊ะริม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ ตายแล้วตายอีกคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ไม่ได้อยู่มอจีอยู่ห้องนี่แหละขี้เกียจไป หยุดนะ <laughs> ตายได้เลยนะใจเรามีแค่นี้นะจังสบายว่าอยู่ไหมจะได้เห็นแซมเต้น Fireboy ไหมนะ ไม่ <laughs> มีคนสั่งมา เพื่อนธรรมดาด้วยเร็ว ถ้าโลกนี้มีเพียงเธอและฉันแค่เธอกับฉันแค่เราเท่านั้นจะมีบ้างไหมที่เธอจะมองกันมากันเพื่อนธรรมดาได้พอจะเป็นไปได้ไหมไม่ไม่ไม่อะไรสักอย่าง Green ไม้ที หรือเปล่านะ ผมก็ภาวนาให้เป็น Green ไม้ที เหมือนกันครับ ภาวนาภาวนาไปก่อน <laughs> 노래 잘한다 목소리 너무 예뻐.
好听 감사합니다 谢谢กินข้าวยังครับ ยังไม่ได้กินเลยครับ มีเพลงอะไรแนะนำเพลงสลักจิตครับ ผมชอบสลักจิตมาก มันแบบไม่ได้เกี่ยวกับความหมายนะครับ แค่แบบรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันติดหูมากๆ แล้วก็เป็นแบบการที่เพลงเขาแบบใช้ช่องเสียงที่แบบรู้สึกว่ามันแบบสบายหูสุดๆน้ำทิ้งเงี้ยเทียบคีย์อีกแล้ว <laughs> Green tea Green tea ชาเขียวแบบ ชาเขียว แล้วกินไม้ทีหรือเปล่าอ่ะ อุ้ย 완전 고딩 같아. 고딩? 고딩가 뭔데요? ทำพอร์ตยังไงให้มสวรับครับ ไปดูในไอ้เพจซูได้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่ามีอาจารย์แบงค์อาจารย์อุ้ย แล้วก็อาจารย์อีกคนหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าใครแบบเขาแบบทำแบบเช็คพอร์ตอะแล้วเขาก็เป็นคนรับเกณฑ์เข้าพอร์ตเอง ใช่ ลองสลักจิตหน่อย ลองไปแล้วครับเราขอเพลงกลับมาคบกันเถอะวันนั้นฟังวอล์กไปนิดเดียว <coughs> กลับมาคบกันเถอะเธอเรามีเรื่องต้องคุยกัน เรื่องที่ฉันว่าเธอก็รู้ เอาเป็นว่าฉันพูดก่อนแล้วกัน ฉันนั้นยังไม่ลืมเธอจำเรื่องของเธอได้เสมอ ยังไม่มีใครแทนเธอได้เลยวันนี้ อะไรจำไม่ได้ละวันไวร้องไม่เป็นจริงๆอะใครแซวน้องแซมหาคิดตั้งนานเนี่ยไม่จริงเดี๋ยวถูกไหมไม่ว่างกันเหรอครับเนี่ย มาไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว ต้องไปอ่านหนังสือต่อ อยู่คณะอะไรปีอะไรนะคะ อยู่คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกการแสดง เอ้ย คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมสาขาภาพยนตร์เอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์ครับ เราชงเก่ง고등학생 고등จำไม่ได้อะเขียวหมดเดียวน้องแซมสูงเท่าไหร่คะตัวจริงตัวเล็กมาก อย่ารอสิครับ สูง170ครับ แต่ว่าแบบพออยู่กับพี่มีน ปิง ปิง พี่จำ พี่เอส พี่แม็ก เหลือตัวแค่เนี้ย นึกว่าแบบเป็นคนแคะอยู่ในโลกนี้คนเดียว แบบ กินช็อกมิ้นท์ไหมนะ กินครับ กินแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น วันนี้ไปเที่ยวไหนมาครับเล่าให้ฟังหน่อย ก็ออกไปทำบุญครับ แล้วก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็กลับมาห้องเหนื่อยมาก EP หน้าจะได้เจอน้องไม้ทีหรือยัง อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ <laughs> อุ้ยเซีย go to high school student. I'm not I'm right now I'm what university. ทุกคนก็อย่าลืมกินข้าวเย็นนะครับหล่อมากคือหนูเสีย เสีย อย่าชมสิอย่าชมบ่อย เดี๋ยวมันไม่มีค่านะ <laughs> เทกุฮักซึพี่แซมกินข้าวครบ8แก้วหรือยังคะกินครบแล้วครับ ก็คือเอามาปั่นรวมแล้วก็ดื่มเลยทีนี้กินข้าวเสียงพอ เลยกลับเพชรป่วยด้วย glitter เวอร์สุดๆ จีบได้ไหมคะ จีบได้ครับ จีบได้ <coughs> แต่ว่า ช่วงนี้คือทำงานละครอย่างเดียวเราอยากเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้าน <laughs> ขอเพลงชีวิตประจำวันหน่อยค่ะ ที่หากลองว่าหากเธอล้มฉันจะรับใน TikTok เพลงอะไรวะ รอไปงานรับปริญญาแล้วนะ โอ้ก็คือรอจบเลยเหรอครับ จะได้จบไหมก่อน จะไลฟ์ save live ให้แป๊บหนึ่งได้ไหม ได้มั้งครับ <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เขามีแฟนแล้วป้าเธอ ยังไม่มีแฟนนะครับ ขอบคุณที่ร้องเพลงของฉัน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ใครวันเกิดก็เอาเพลงนี้ไปนะครับ แต่น้องแซมยังสูงกว่าเรานะอย่าน้อยใจ <coughs> แต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานก็ ขอเพลงคนคุยไม่เก่งหน่อย เพลงอะไรอ่ะ คนไม่คุยหรือเปล่า อยากไปดู EP จบด้วยกัน รอเหมือนกันครับน้องแซมอย่าเพิ่งรีบโตนะชิเกิมเทฮักเซงเทฮักเซงแซมีเทฮักเซงมีกลิ่นน้ำหอมกลิ่นโปรดไหมมีครับ เป็นกลิ่นโจมาโลนครับ ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เอ๊ะไม่ใช่ รุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ สวัสดีพี่แซม สวัสดีครับน้องแซม จะไปแล้วครับ จะไปแล้ว bye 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 นะคะ bye bye ครับเสียงเพราะมากขอบคุณนะครับ 혹시 쌤이 중국 이름이 있어요? 네, 있어요. 아, 뭐지? 중국. 후샤이. 후샤이는 저희 중국 이름이에요. กลางสยามอีกนะ <laughs> จะมีโอกาสไหมนะครับ เจอกัน30นะครับ เจอกันครับ พุทธิยามฮังกุกโนโรวังจำไม่ได้แล้วว่าแปลว่าอะไร <laughs> จงกัว หมัวบลาบลาบลาขอซื้อต่อรอยยิ้มกี่บาทว่ามา มันแพงนะครับ ต้องซื้อตลอดชีวิตเลยสิ ถ้าอยากเก็บไว้ดูคนเดียว เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย คุยไม่เป็น อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ till the end รู้จักพี่จีได้ยังไง งาน M Choice ไงครับ งาน M Choice ที่เดินพรมแดงอ่ะ แล้วก็เจอกัน เพราะว่าแบบเขามากับพี่เซฟ อะไรอย่างนี้ พูดได้กี่ภาษาเนี่ย เราเก่งจัง <laughs> ไม่หรอกครับ พูดได้ พูดไม่เก่งสักภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาเกาหลี ภาษาจีนนี่แทบจะแบบโคตรจะ beginner เลยครับ 30ไปไหนเหรอคะ พี่สาวกำลังจะ30ไปงานครับหนูมินนี่ 노래하고 있어 ชอนซา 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 อะไรวะ หัวใจพี่แซมแพงไหมคะ อยากซื้อมาเป็นของตัวเอง ถ้าตามในท้องตลาดนะครับ หัวใจคนก็จะประมาณ3 ล้านไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แม่ให้มีแฟนนะยัง แม่ให้มีแล้วครับ แม่ให้มีหรือไม่ให้มีนะ น้องแซมสนิทกับพี่ปิงได้ยังไง ก็อยู่ในค่ายเดียวกันครับ แล้วก็เจอกันบ่อยตั้งแต่ก่อนที่มันจะมีซีรีส์อะไรเงี้ย ก็เจอกันบ่อยอยู่ครับที่ร้านตัดผม แล้วแบบอายุพอๆกันด้วยก็เลยสนิทกัน เต้นคู่กับปิง เดี๋ยวได้เห็นนะครับ น้องแซมสนิทกับพี่คนไหนมากที่สุดในค่ายครับ ถ้าเป็นพี่เหรอ น่าจะพี่แม็กครับ คุยง่ายสนุก ไอดอล แองเจิล <laughs> ซื้อ3 ล้าน เข้ามาเป็นแฟนแล้วแต่งงานเลยได้ไหมคะ น้องแซมขอให้ทุกวันแฮมก็คือคิดแล้วว่าไม่หยุดแกงสักทีไม่ตั้งแต่วันที่30เต้นหรือร้อง spoil เร็ว ทั้งเต้นทั้งร้องเลยครับ ปีหน้ามีผลงานอะไรบ้างคะ ก็จะมีแคนเนี่ยครับ แล้วก็จะมีมาตาลาดา โทษทีนะแบบวันนี้แบบเสียงมันเหนื่อยๆเพราะว่าเหนื่อยจริง นั่งรถซะนานเลย นมผงเอาเวย์โปรตีนเวย์โปรตีน มีเพลงอะไรอีกนะ <coughs> อยากร้องอ่ะ เพลงสุดท้ายแหละ เพลงสุดท้ายแล้ว เพลงสุดท้ายแล้ว เพลงอะไรดี When your legs don't work like still <laughs> and the constant ไปแล้วดีกว่า ทุกคนอย่าลืมทานข้าวนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย